อัปเดตดวงชะตาชาวพฤษภนะคะในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนมีดาวดีๆนะคะเป็นราชาโชครวมทั้งดาวการเงินจะเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวพฤษภนะคะไปอัปเดตกันได้ในคลิปสำหรับท่านที่ลัคนาราศีพฤษภฟังได้เลยนะคะรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนก็รับฟังได้ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเวลาอัปเดตดวงชะตานะคะท่านใดที่กดติดตามแล้วนะคะขอให้เฮงๆรวยๆในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนะคะจะมีดวงดาวที่เป็นราชาโชคนะคะมีดาวพฤหัสดาวอาทิตย์และดาวศุกร์นะคะและดาวพุธนะก็มีความเป็นเกษตราธิบดีในหลังวันที่ 19 มิถุนายนนะคะสำหรับดาวที่ส่งผลสำคัญกับชาวพฤษภนะก็คือดาวพุธนะคะเนื่องจากเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเรื่องโชคดีเรื่องการลงทุนด้วยนะคะดาวพุธจะได้มาตรฐานที่มีความมั่นคงแล้วก็ เรียกว่ามีความสม่ำเสมอดีขึ้นนะในเรื่องของการเงินการทองนะคะ มีเรื่องของโชคลาภนะหรือว่าช่วงจังหวะที่จะหยิบฉวยคว้ากำไรนะคะเรื่องของการลงทุนน้อยได้มากเรื่องของการทำผลกำไรแบบรวดเร็วนะก็จะมีสู่ชาวพฤษภนะในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะคะสำหรับดาวพุธนะจะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์นะเป็นราชาโชคนะคะอยู่ในเรือนการเงินด้วยดังนั้นเลข14นะคะอยู่ในเรือนการเงินของชาวพฤษภส่งผลดีกับเรื่องของการ สื่อสารเจรจานะคะเรื่องการงานที่ใช้คำพูดนะเรื่องของการสื่อสารนำเสนอการพูดอ่านเขียนต่างๆส่งผลดีกับเรื่องเงินทองนะคะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการทำเอกสารสัญญานะช่วงเวลานี้อาจจะได้เซ็นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินผลประโยชน์นะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวพฤษภนะดังนั้นก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการมีโชคลาภจากสินทรัพย์นะคะ โชคลาภจากเรื่องสินทรัพย์เก่าเดิมของเรานะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะอาจมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของครอบครัวเครือญาติใครที่ทำธุรกรรมธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับเรื่องสินทรัพย์นะคะก็ถือว่าช่วงนี้ถ้ามีการวิ่งเต้นเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆนะถือว่า ดวงดาวก็ส่งผลดีนะคะ รวมไปถึงช่วงนี้นะคะถ้าใครอยากจะ เปลี่ยนรถซื้อบ้านนะหรือว่ามีธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ดาวพุธนะคะนอกจากเป็นเรื่องของเงินทองผลประโยชน์รายรับแล้วนะก็ยังเป็นเรื่องปุตตะด้วยนะเรื่องของ คนอายุน้อยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของบุตรหลานบริวารนะมาเป็นเกษตรในเรือนการเงินนะอาจจะหมายถึงว่าคุณใช้คนอายุน้อยนะคะหรือมีกลุ่มเป้าหมายทางการค้าเกี่ยวข้องกับเยาวชนเด็กๆหรือวัยรุ่นเนี่ย นำมาซึ่งการเงินในขณะเดียวกันอาจจะมีเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรบริวารในช่วงระยะนี้ก็ได้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวพฤษภนะคะคือดาวศุกร์นะเป็นราชาโชคเหมือนกันนะอยู่ในภพเรือนของ connection แวดวงเพื่อนฝูงนะคะมีความเป็นปฐุมเกณฑ์แล้วก็เป็นราชาโชคด้วยดังนั้นช่วงนี้นะคะ ออกปากหรือว่าขอความช่วยเหลือจากหมู่เพื่อนก็มักจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ได้รับประโยชน์เกื้อหนุนในเรื่องของ connection การบอกต่อนะเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียที่เรียกว่าเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วนะสำหรับเรื่องการงานธุรกิจการค้านะคะ ได้ซื้อของนะคะของดีในราคาถูกนะหรือของที่เรามองไว้เนี่ยลดราคาพอดีหรือมีโอกาสได้มาโดยไม่ยากนะคะมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องอาหารการกินของสวยงามนะคะหรือว่าของที่มีกลิ่นหอม ช่วงนี้นะคะไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมไหนก็มีคนแสดงความเป็นมิตรด้วยนะคะเรื่องของการนิยมชมชอบคนพูดถึงในทางที่ดีนะก็ มีปะปนมาในชีวิตนะคะ โดยภาพรวมนะถือว่าช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะคะชาวพฤษภมีโชคลาภจากเรื่องของตัวตนนะคะเรื่องของการพูดจาสื่อสารรวมทั้งเรื่องของสินทรัพย์นะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะก็เป็นราชาโชคด้วยนะไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะส่งผลดีกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันในแบบลับๆก็ได้นะเช่นคุณอาจมีดีลที่เป็นส่วนตัวนะคะเรื่องของการซุ่มทำงานอะไรที่เป็นพิเศษคนเดียวนะคะเรื่องของการได้ลาภจากต่างประเทศทางไกลหรือการที่มีลาภผลจากเรื่องของคนสนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือคุณมีเรื่องของมรณะมาเป็นลาภะก็คือโชคลาภจากเรื่องมรดกสินทรัพย์นะคะเรื่องมรดกพินัยกรรมนะเรื่องของเก่าของเดิมที่เราถือครองไว้นะเรียกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นลาภที่อยู่เบื้องหลังของชาวพฤษภนะคะสำหรับดาวที่มีกำลังไม่ค่อยดีเดือนนี้นะคะคือดาวอังคารนะเป็นตัวแทนเรื่องของคู่ครองนะคะเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้นะรวมไปถึงเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะคะเมื่อมีกำลังไม่ค่อยดีนะส่งผลให้คุณอาจจะ พึ่งพาคู่ครองได้ในระดับหนึ่งนะปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจจะต้องแก้ไขด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะที่อาจจะมีรายละเอียดเยอะนะมีความเรื่องมากหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่กรณีก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะช่วงนี้ระมัดระวังความเดือดร้อนนะมาจากเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ สำหรับดาวตัวช่วยของชาวพฤษภในเดือนนี้นะคะคือดาวพระเกตนะคะไปกระตุ้นภพเรือนพันธุนะคะมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของงานบุญนะงานที่เป็นมงคลนะคะอาจเกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะกับญาติพี่น้องต่างๆก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานมงคลทั้งหลายก็ได้นอกจากนี้นะคะมีโชคลาภอยู่กับเรื่องของสิ่งของศักดิ์สิทธิ์นะได้อัญเชิญเข้าบ้านนะคะโชคลาภของชาวพฤษภนะคะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเลขบ้านเลขรถเลขห้องนะหรือว่าเลขทะเบียนนะคะนอกจากนี้นะดาวพระเกตไปกระตุ้นดาวเสาร์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ครอบครัวได้นะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในครัวเรือนนะบางครั้งเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพนะหรือมีความต้องแบกรับอะไรบางอย่างอยู่กับครัวเรือนอยู่นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวพฤษภที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองนะมีกำลังไม่ค่อยดีนะคะถือว่า อาจจะพึ่งพาได้ในระดับหนึ่งนะมีเหตุให้มีธุระต้องแยกย้ายกันไปทำนะคะหรือว่าเกื้อหนุนกันไม่ได้เต็มที่นะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารมากหน่อยนะบางคนใช้บุตรบริวารในเรื่องการค้าขายไหว้วานได้นะบางคนมีเรื่องค่าใช้จ่ายภาระอุปการะเลี้ยงดูเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะนอกจากนี้นะคะยังเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภความช่วยเหลือนะจากเรื่องของครอบครัวเครือญาติตอนนี้ก็ดีขึ้นนะเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะมาเป็นราชาโชคในเรือนการเงินดังนั้นมีโอกาสที่ชาวพฤษภจะ ได้โชคลาภเป็นเรื่องของการเงินผลประโยชน์รายรับนะคะมาจากเรื่องของสินทรัพย์และเครือญาติชาวพฤษภที่เป็นโสดนะคะหรืออยู่กับหมู่เพื่อนนะถือว่าเดือนนี้ดาวประจำตัวนะคะมีมาตรฐานที่ดีนะคือเป็นราชาโชคแล้วก็เป็นปฐุมเกณฑ์นะคะส่งผลดีกับชาวพฤษภนะในเรื่องของการได้รับความเป็นมิตรการช่วยเหลือการร่วมมือต่างๆนะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวนะลูกค้าคนรู้จักต่างๆนะถือว่าค่อนข้างที่จะ ได้รับความร่วมมือเกินคาดนะคะส่งผลสอดคล้องกับดาวการเงินนะคะที่เป็นเกษตราธิบดีทำให้ช่วงนี้เข้าสังคมหรือหมู่เพื่อนนะคะค่อนข้างที่จะดีครั้งได้รับการเงินง่ายๆมาจากเรื่องของการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะการเป็นผู้ประสานงานนะหรือช่วงนี้นะคะได้ประโยชน์จากเรื่องของ การสื่อสารต่างๆอาจได้ลาภผลนะคะจากเรื่องการงานการค้าที่ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายเยาวชนนะคะคนอายุน้อยวัยรุ่นต่างๆนะหรือว่าช่วงเวลานี้นะคะไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆนะหรือสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยส่งผลดีในเรื่องของการเงินผลประโยชน์แบบปุบปับฉับพลันนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเดือนนี้มีโชคลาภในเรื่องอาหารการกินนะคะอย่างไรก็ดีระมัดระวังเรื่องอาหารไม่สะอาดนะเรื่องอาหารไม่ย่อยนะคะหรือว่า อาหารรสแซ่บรสจัดช่วงเวลานี้นะคะอาจมีปัญหาเรื่องของความขยันขันแข็งนะไม่ค่อยเสถียรนะคะบางช่วง มีความเหนื่อยง่ายนะหรือว่าใช้กำลังวังชาได้ไม่เต็มที่อาจเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพก็ได้นะหรือบางคนเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของสภาพอากาศสภาพแวดล้อมก็ส่งผลให้ใช้กำลังได้ไม่เต็มที่นะคะเรื่องของความเบื่อหน่ายนะความท้อแท้เกิดขึ้นได้ง่ายนะเรียกว่าอาจจะเบื่อหน่ายกับภาระรับผิดชอบบางอย่างนะคะเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวพฤษภในแง่มุมต่างๆนะคะในช่วง 15-30 มิถุนายนสำหรับดาวที่เป็นราชาโชคหลายๆดวงนะคะส่วนใหญ่เป็นดาวรายเดือนนะรวมทั้งดาวการเงินของชาวพฤษภนะคะซึ่งเป็นดาวพุธนะก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วในช่วงมิถุนายนนี้เช่นเดียวกันนะคะเป็นช่วงจังหวะดีๆนะคะที่ดวงดาวนะไม่ได้ค้างอยู่แบบนี้นานนะคะก็จะ เหมาะสำหรับเรื่องของการวิ่งเต้นนะคะการรีบเร่งทำเรื่องที่ยากนะคะเรื่องของการขยับขยายหรือขวนขวายทางการงานซึ่งในเดือนหน้านะคะดวงดาวก็จะมีการขยับย้ายภพย้ายเรือนกันอีกนะคะขออวยพรให้ชาวพฤษภนะคะได้หยิบจับรับเงินก้อนนะมีเรื่องของความคล่องตัวทางการเงินเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนทุกท่านนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวพฤษภในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ